ชนทุกท่านนะครับผมสรพัฒน์ศรีปากครับผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีครับจากพรรคประชาชนวันนี้มากับเพื่อนสมาชิกอีกสองท่านนะครับก็คือท่านสสสาธิตทวีผลจากจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ท่านสสณรงค์เดชอุรานกุลนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อที่รับผิดชอบปัญหาเรื่องเกษตรงานเกษตรโดยตรงนะครับก็สำหรับผมนะครับก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มเกษตรกรนะครับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ในจังหวัดสระบุรีครับโดยเฉพาะที่ตำบลพุแคและตำบลเขาดินพัฒนาในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับว่าในขณะนี้ราคาข้าวโพดตกต่ำอย่างมากตอนนี้ขายได้อยู่ที่ราคาหกบาทหกสิบซึ่งเป็นราคาที่ลงลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆครับก็คือลงมาตั้งแต่เจ็ดบาทกว่าจนตอนนี้ลงมาที่หกบาทหกสิบแล้วนะครับก็ตอนนี้กลุ่มเกษตรกรก็ไม่เหลือกำไรแล้วครับ แล้วก็ด้วยต้นทุนที่สูงครับแล้วก็ปลูกไปเนี่ยได้ผลผลิตก็ผลผลิตก็ ก็ขายไปในราคาที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับก็ต้นทุนสูงขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ราคา ราคาตอนนี้ก็คือทางรัฐบาลก็ไม่ได้มีการที่จะควบคุมให้กลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็ปัญหานี้นะครับก็อยากจะให้รัฐบาลรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ลูกหลานนะครับเห็นพ่อแม่ที่เป็นเกษตรกร ทำการเกษตรแล้วไม่ได้กำไรลูกหลานก็ไม่อยากจะทำนะครับทุกวันนี้ลูกหลานเกษตรกรก็ไปทำงานตามโรงงานกันหมดนะครับก็คือปัญหานี้หากไม่มีการแก้ไขเนี่ยก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนเกษตรกรในอนาคตนะครับผมก็ขอให้รัฐบาลครับเร่งแก้ไขปัญหาด้วยการควบคุมต้นทุนให้เกษตรกรนะครับแล้วก็กำกับดูแลการนำเข้า ข้าวโพดนะครับจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้สนใจปัญหา ของพี่น้องเกษตรกรให้มากขึ้นนะครับเพราะสินค้าทางการเกษตรก็ยังเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยอยู่ครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมสาธิตทวีผลครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตเลือกตั้งที่สองครับพรรคประชาชน ก็ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาในทำนองเดียวกับท่านสรพัฒน์นะครับก็ ราคาพืชผลทางการเกษตรก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จากเจ็ดบาทอย่างที่ท่านสรพัฒน์ได้กล่าวไปในตอนนี้ลงมาอยู่ที่หกบาทหกบาทหกสิบถึงหกบาทแปดสิบซึ่งถ้าลงต่ำกว่านี้ครับก็จะ เกิดสภาวะขาดทุนนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะไม่คุ้มกับต้นทุนที่ทำการผลิต จังหวัดลพบุรีเองครับมี เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเนี่ย มากครับจำนวนสามแสนกว่าไร่ครับ แล้วก็ปัญหาที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาส่วนใหญ่จะอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมครับแล้วก็อำเภอเมืองลพบุรีซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ที่ผมเป็นสสอยู่จะได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่อง ราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยข้าวโพดเนี่ยตกต่ำ มาอย่างต่อเนื่องครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เมื่อเช้าได้มีเพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ได้มีการนำเรื่องสินค้าราคาเกษตรในข้าวโพดตกต่ำนั้นได้หารือในสภาผู้แทนราษฎรผมเองก็ได้ทำหนังสือร้องทุกข์มายังสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากว่าคิวหารือของผมได้เพิ่งใช้ไปก็เลยไม่ไม่ได้นำไปหารือเมื่อเช้า ก็ในส่วนของแนวทางการแก้ไขปัญหาก็อยากจะฝากทางรัฐบาลนะครับให้ช่วย ดูแลพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ด้วยครับเพราะเป็นเกษตรกรกลุ่มใหญ่ในส่วนของ ของผมเองในพื้นที่ก็จะไป พูดคุยกับชาวบ้านนะครับว่า ได้นำปัญหาเหล่านี้มาเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะขออนุญาตให้ท่าน
น้องสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของปัญหาการรับซื้อข้าวโพดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพี่น้องสื่อมวลชนได้ดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าทางสหกรณ์หรือกลุ่มผู้ปลูกข้าวโพดที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็มีการหยุดรับซื้อข้าวโพดของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการเกษตรเนี่ยผมก็ได้ทำเรื่อง ให้ทางกรรมาธิการเกษตรเนี่ยสอบถามไปยังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แล้วก็สอบถามไปที่ทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมสถานการณ์ถึงเป็นเช่นนั้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเราก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นท่านวิชัยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ไปดูแลปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ยก็คือแจ้งเพียงแค่ว่าให้โรงงานไปรับซื้อซึ่งก็คงไม่ตอบโจทย์เพราะจริงๆโรงงานก็รับซื้ออยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ราคาที่รับซื้อเนี่ยเป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถขายให้ได้จริงๆเนื่องจากว่าขาดทุนนะครับซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมากดังนั้นเนี่ยในส่วนของ ที่ผมต้องสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงคือว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่มีหน้าที่กำกับดูแลสินค้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่นำเข้าเนี่ยมีนโยบายยังไงในการกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือตัวข้าวสาลีที่นำเข้าปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย มีการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์มาแล้วเป็นปริมาณเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาข้าวโพดตกลงเนื่องจากว่าต้นปีที่ผ่านมามีการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์ขึ้นเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากจนทำให้ผู้ผลิตอาหารสัตว์ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบภายในประเทศทำให้สามารถกดราคาได้ดังนั้นคำถามข้อแรกที่กระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในต้องตอบก็คือว่าปัจจุบันหนึ่งปีที่ผ่านมามีการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์เป็นปริมาณเท่าไหร่แล้วอันที่สองในฐานะที่กรมการค้าภายในต้องกำกับดูแลสินค้าภายในประเทศอยากทราบว่าวัตถุดิบที่นำเข้ามาวันนี้อยู่กับใครเท่าไหร่ เป็นการกักตุนสินค้าเกินความต้องการในการใช้หรือไม่เป็นการนำเข้าจนเกินปริมาณการผลิตอาหารสัตว์จนส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะครับอันที่สองคือในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตร ปีนี้มีการปลูกพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นประมาณ สามแสนสามหมื่น ไร่จากนโยบายการเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวโพด โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แถลงข่าวไว้ว่า ราคาข้าวโพดอาหารสัตว์จะอยู่ที่ เก้า บาท แต่วันนี้เห็นแล้วว่ามันตกลงมาเหลือ ห้า บาท หก บาท ซึ่งส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกร อยากทราบว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้มีแนวทางในการกำกับดูแลหรือทำงานกับกระทรวงพาณิชย์อย่างไร เพื่อไม่ให้ราคาผลผลิตที่พี่น้องเนี่ยเข้าไปร่วมโครงการกับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยตกต่ำจากที่เคยรับปากไว้ที่ เก้า บาทนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าผมอยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตร การกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริมาณหรือคุณภาพ การเจรจาต่างๆของผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ที่ไปเจรจากับทางประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้าน เจรจาไปเจรจามากลายเป็นว่าสินค้านำเข้ากลับทะลักมามากขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเจรจากันอย่างไร จึงอยากให้รัฐบาลจริงจังกับการนำเข้าสินค้าเกษตร ขอให้มีการกำกับดูแลเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรครับครับ